สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีตุล ลัคนาตุลนะคะ ประจำ ปัก หลังของเดือนกุมภาพันธ์จ้ะ โอเค หมอจะ slow นิดนึงค่ะ ช่วงนี้อัพคลิปช้าขออภัย ไม่ค่อยสบาย อ่ะ มา ดูไพ่พลังงานของคุณค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล ไพ่พลังงานของคุณค่ะ เอ๊ะ Wheel of Fortune อ่ะ เอาใหม่ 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 เอาชัดๆนะคะไพ่พลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุล ไพ่พลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ อ่ะ ไพ่หล่นออกมาเลยก็ต้องเอาใบนี้สิเนาะ5ถ้วยค่ะไพ่น่ารักนะ ไพ่แมวนะคะ น่ารักมากๆ ทาโร่ นะคะ Tarot of Cats นะ น่ารักมาก ถ้าใครอยากเผื่อใครอยากซื้อตามนะคะ น่ารักจริงๆ อ่ะ โอเค มาต่อ พลังงานของคุณเป็นไพ่5ถ้วยค่ะ คุณไม่ลุกจากอดีตอันเลวร้ายหรอก คุณยัง เรียกว่าคุณยังไม่ลุกจากภาวะของความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกที่ไม่ดีแต่มันไม่ใช่ว่าอาฆาตมาตร้ายใครนะ มันเป็นภาวะที่เหมือนกับประมาณว่า คุณยังมองสิ่งเก่าๆอยู่ แล้วยังไม่กล้าลุกขึ้นมาจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณคืออะไรจ๊ะ ตอนนี้ 3ไม้เท้า 9เหรียญ 1ถ้วย และ The Fool ค่ะ โอ้ my god เป็นความสัมพันธ์ที่ทรมานนะเนี่ย อ่ะ คุณพยายามมองไปข้างหน้าในความสัมพันธ์นี้ นะคะ คุณพยายามมองไปข้างหน้าในความสัมพันธ์นี้ นะคะ หรือคุณได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์ใดสัมพันธ์หนึ่งแล้วนะคะ แล้วปัจจุบันนี้คุณอยู่ในภาวะที่ ฉันสามารถอยู่ได้กับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเพียงแค่หัวใจของคุณมันหายไป อ่าฮะ อารมณ์ความรู้สึกหัวใจของคุณมันหายไป นะคะ เนี่ยมันไปกับ The Fool ไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ โดยไม่มีทิศทาง อือฮึแล้วความสัมพันธ์ของคุณที่เป็นอยู่คืออะไร คุณกับเขาอยู่ในภาวะที่ มีความรู้สึกถึงกันนะ แต่ในเรื่องของสถานการณ์เนี่ย ไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรอีกแล้ว เขาไม่มี reaction อะไร คุณก็ไม่มี reaction อะไรเหมือนกัน นะคะ ความสัมพันธ์ดูไม่มี passion ดูน่าเบื่อ นะคะ สามดาบอีกเป็นความเศร้า เป็นความเสียใจนะคะ มีปัญหารักสามเศร้าเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ด้วย แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณอยู่ในระหว่างเก็บตัว ก็มีใครคนหนึ่งเข้ามามอบความรักที่ดีๆให้กับคุณนะเนี่ยไพ่หนึ่งถ้วยจริงๆแล้วอะ แต่ตัวคุณเองอยู่ในภาวะ The Fool นะคะ อันนี้ในบางคนบางท่าน คุณอยู่ในภาวะ The Fool คือตัวคุณเองก็เบื่อ คุณยังเสียใจกับเรื่องความสัมพันธ์นี้อยู่ ลักษณะคือเหมือนกับประมาณว่า ถ้าจะเริ่มต้นใหม่กับใคร ต้องเลิกรักใครคนนึงให้ได้ก่อน คือคุณแฟร์ในความสัมพันธ์ประมาณนี้ กับคนใหม่ที่เข้ามานะคะ คุณแฟร์กับเขา อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะที่ เขาคิดยังไงกับชาวราศีตุลลัคนาตุลคะ The Chariot บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ แล้วก็ราชาถือดาบ แล้วก็ The Sun 9ไม้เท้า สรุปเลยจริงๆนะ ชัดเจนมากว่า คุณคือแสงสว่างสำหรับเขาอยู่อ่ะ เนี่ยชัดเจนมากเลย คุณคือแสงสว่างสำหรับเขาอยู่ คุณยังคือ number one ในใจเขา คุณยังเป็นความรู้สึกดีๆที่ยังไม่มีใคร แทนที่ได้นะตอนนี้ ในความดีของคุณหรือสิ่งที่คุณทำลงไปนะคะ แต่ในขณะเดียวกันต้องบอกงี้ คือมีกรณีด้วยคือคุณยังเสียใจกับความรักครั้งเก่าอยู่ แล้วมีความรักครั้งใหม่เข้ามา คนคนนั้นก็ดีกับคุณด้วยนะ มันมีเหมือนสองบุคคลน่ะเข้ามานะคะ คนเก่า ความรักที่อยู่ในใจของคุณเขาคิดยังไงกับคุณ เอาต้องบอกรวมๆเลยก็คือว่า ทั้งสองคนก็เขาก็เหมือนเขาก็รักตัวเองเหมือนกัน นะคะ แต่เหมือนกับว่าเขาก็รู้สึกว่าเขายังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะ ยังมีความรู้สึกที่ยังอยากไปต่อ อยากไปกับคุณอยู่ ต่อไป เขารู้ว่ามันยากนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่าเป็นชาลีออตอะ คือเขารู้มันยากแต่เหมือนเขาก็ยังจะควบม้าที่อยากจะไปต่อกับคุณ อยากจะลองกับคุณดู พยายามทักคุณมา พยายามอยากจะคุยกับคุณต่อ นะคะ อ่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุล Six of Pentacles The Lover หนึ่งเหรียญ บางท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน Temperance บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู แล้วก็สี่ไม้เท้า และไฮโลแฟนต์บางท่านคุยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภชาวราศีตุลลัคนาตุลตัวคุณเองนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนรักคนใหม่ๆเข้ามานะ เนี่ย เป็น The Lover ด้วย นะคะ มีความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เขาชอบคุณที่ภายนอกอยู่อะ หรือคนที่คุณคุยคนที่คุณคุยคุณคบอยู่แล้ว เขาจะพยายามผูกสัมพันธ์กับคุณมากขึ้น มีโมเมนต์ดีๆที่ทำให้คุณรู้สึกดีมากขึ้น นะคะ อาจจะมีการแบบได้พบได้เจอกันไปเที่ยวกัน นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น มันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังถูกต้องทำนองครองธรรม ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้น เขาก็ยังไม่เรียกว่าเขาก็ยังไม่ผลีผลามที่จะทำอะไร นะคะ เขาก็พยายามจะ balance ความสัมพันธ์นี้ต่อไปเรื่อยๆ หรือถ้าคุณถามถึงคนไกลคนหนึ่งที่คุณคิดถึงอยู่นึกถึงอยู่ มันจะเป็นยังไงในสถานการณ์ มีเกณฑ์ที่มาส่องๆมองๆกันอยู่นะคะ แต่ก็ไม่มี reaction อะไรกันเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์เป็นรักซ้อนอยู่ ตัวเขาเองก็คิดว่า นี่คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วแหละ คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วในความสัมพันธ์ตรงนี้ คือการที่ ทำอะไรที่มันถูกต้อง มันคงแฟร์สำหรับเราทั้งสองฝ่ายแล้ว นะคะ หรือถ้ามันเป็นรักซ้อนที่ซ้อนสี่อันนี้ต้องอ่านอีกอ่านนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณคือเหมือนต่างคนต่างไปอยู่กับครอบครัวแล้ว นะคะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ในการดูแลครอบครัวของตัวเองอย่างมีความสุขนะคะ มีความสุข บนความถูกต้อง แล้วก็ในบางท่านบางคน อาจจะมีการได้กลับมาคุยกันบ้าง แต่กลับมาคุยกันเรื่องของการเงิน เรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่าง นะคะ โอเค ทีนี้มาดูกันเรื่อง คนโสดจ้า ชาวราศีตุล คนโสด เป็นยังไงบ้างคะ หนึ่งดาบ คุณชัดเจนในตัวเองมากๆค่ะ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามา สถานการณ์คือ ไม่มีอะไรผูกมัดทั้งนั้นเลยในความสัมพันธ์นี้ นะคะ ทีนี้มาดู สถานะไม่ชัดเจนกันบ้าง ความสัมพันธ์นี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยัง เชื่อใจไม่ได้สนิทเต็มร้อย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่า จะบอกว่าไง มันพร้อมที่จะหลุดมือไป พร้อมที่จะหายไป ได้ตลอดเวลา ไพ่บอกว่าให้ ช่วงนี้ยังไม่มีใครที่จะ reaction ทั้งนั้น แต่ไพ่แนะนำว่าต้องพยายามศึกษากันให้เยอะกว่านี้ ไม่งั้นความสัมพันธ์นี้พร้อมที่จะเงียบกันไปได้ทุกเมื่อนะคะ ทีนี้มาดูกับ คนมีคู่ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล1ใบจ้ะ Nine of Wands ความสัมพันธ์ของคุณจะซาบซ่าซูซ่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ก็จะ happy ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีการเริ่มต้นพูดคุยอะไรกันใหม่ๆ มีการแบบ มี moment เก่าๆที่คบกันแรกๆกลับมา feel ประมาณนั้นเลยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันเรื่องการงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ10ไม้เท้าภาวะในเรื่องของการงาน หนักอึ้งอยู่เหมือนกันนะคะ การงานเยอะอยู่ The Magician แต่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง นะคะ โดยใครทำอาชีพหมอดูเนี่ย ดีมากเลยได้ใบนี้ นะคะ แต่งานของคุณเนี่ยเหมือนกับเป็นงานที่ทำกับสังคมนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่อาจจะเป็นที่ปรึกษาทางใจ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ ปัญหาลูกน้องหรือบริวารหรือใครต่างๆที่จะเข้ามาให้คุณจะต้องช่วยเหลือเจือจุนในช่วงนี้ แต่ถามว่าช่วยได้ไหม Magician ใบเดียวนี่คุม2ใบนี้อยู่เลยค่ะ นะคะ คือสามารถช่วยได้ ภาระอันหนักอึ้งของคุณงานของคุณในช่วงปักนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในทุกๆเรื่อง ใครหางานมีเกณฑ์ได้งานไหมมีค่ะ มีนะคะ ทีนี้มาดูกับการเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุล การเงินชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ อ่ะ การเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ โอเค เด็กถือดาบ 4 ดาบ 5 ไม้เท้า โอ้ my god อ้าว ก็มีเกณฑ์เหมือนกันเสียเงินกับเรื่องการรักษาตัวเจ็บป่วยนะคะ อยู่บ้างนะคะ แล้วก็ ยังมีเกณฑ์ที่มีเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่เข้ามา คือต้องจ่ายอะจ่ายไปเรื่อยๆ หาเงินได้หรือไม่ หาเงินได้นะคะ แต่ว่ารายจ่าย มีเงินเข้ามาก็มีรายจ่ายออกไปตลอดเหมือนกันค่ะ นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะ ก็ใครสนใจดวงส่วนตัวนะคะ สแกนที่ QR code ได้เลยนะคะทุกคน โชคดี